สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาตอบคำถามคุณลูกค้าทางบ้านที่สอบถามเข้ามาทางแชทเพจเราแบบเยอะแยะมากมายเลยว่าเป็นพนักงานไรเดอร์พนักงานส่งอาหารสามารถออกรถได้ไหม ขอตอบตรงนี้เลยนะคะว่าออกรถซื้อรถกับเราได้ค่ะ และที่สำคัญเอกสารไม่ยุ่งยากเพียงคุณลูกค้าออนไลน์นั้น ถ่ายรูปบัตรประชาชนตัวจริงมาให้เรา และก็ถ่ายรูปคู่เซลฟี่กับบัตรประชาชนตัวจริงมาให้เรา พร้อมสำเนาบัตรประชาชนตัวจริง พร้อมเซ็นชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยแบบถูกต้องนั่นเองค่ะ และแจ้งเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ที่อยู่ปัจจุบันนั่นเองค่ะ และที่สำคัญคุณลูกค้าเพียงมีสลิปย้อนหลัง หก เดือนเท่านั้นค่ะอ่าและที่สำคัญนะคะ ออกรถง่ายๆ แบบไม่ต้องมีคนค้ำค่ะ และคุณลูกค้านั้นนะคะที่สามารถเดินทางมาหน้าร้านเราได้ หรือว่าสะดวกมาหน้าร้าน เพียงคุณลูกค้าพกบัตรประชาชนตัวจริงมาเพียงหนึ่งใบ คุณลูกค้าก็สามารถเช็คเครดิตกับทางเราได้แล้วแบบง่าย ๆ นั่นเองค่ะ ดูแลอย่ารอช้ารีบมาจองรถร้านเรากันนะคะ
On the highway to hell.